กรมประมงออกประกาศฤดูน้ำแดงประจำปี 2568 มีผลบังคับใช้ในระยะเวลา 5 ปี ตั้งแต่ 16 พฤษภาคม 2568 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2572 โดยกำหนดพื้นที่ระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อน โดยกำหนดห้ามมิให้ผู้ใดทำการประมงในฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ ในห้วงเวลาและพื้นที่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคมของทุกปี ในบริเวณแม่น้ำ ลำคลอง ลำธาร ห้วย หนอง บึง อ่างเก็บน้ำ เขื่อน พลุ และลำน้ำทุกสาขา รวมทั้งป่าไม้และพื้นที่ที่มีน้ำท่วมตามธรรมชาติ เชื่อมต่อบริเวณดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน หรือที่ดินของเอกชน ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ในส่วนของเครื่องมือ วิธีทำการประมง และเงื่อนไขในการทำการประมง ที่อนุญาตให้สามารถทำการประมงในฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ได้ มีดังนี้ 1. เบ็ดทุกชนิด ยกเว้นเบ็ดราว เบ็ดพวงที่ทำการประมงโดยวิธีการกระชาก หรือการใช้เครื่องมืออื่นใดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน 2. ตะแกรง สวิง ช้อน ยอ หรือชนาง ซึ่งมีขนาดปากกว้างไม่เกิน 2 เมตร และไม่ทำการประมงด้วยวิธีประดา ไม่เรียงหน้าไล่ต้อนสัตว์น้ำ ตั้งแต่ 3 เครื่องมือขึ้นไป 3. สุ่ม ฉมวก และส้อม 4. ไซ ตุ้ม อีจู้ ลัน 5. แหที่มีความลึกไม่เกิน 6 ศอก หรือ 3 เมตร ทั้งนี้ กรณีที่คณะกรรมการประมงประจำจังหวัดประกาศกำหนดห้ามเครื่องมือชนิดหนึ่งชนิดใดตามข้อ 1 ถึงข้อ 5 ที่เข้มงวดกว่า ให้ถือปฏิบัติตามประกาศของคณะกรรมการประมงจังหวัด 6. การทำการประมงเพื่อการศึกษา วิจัย ทดลองทางวิชาการ หรือในพื้นที่โครงการที่ดำเนินการของทางราชการ ต้องได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมประมง หรือผู้ที่อธิบดีกรมประมงมอบหมาย หรือเพื่อเป็นการช่วยชีวิตของสัตว์น้ำ โดยเจ้าหน้าที่สังกัดกรมประมง หรือภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่สังกัดกรมประมง 7. คณะกรรมการประมงประจำจังหวัดออกประกาศกำหนดพื้นที่ เครื่องมือ วิธีการทำประมง และเงื่อนไขในการทำการประมงไว้เป็นอย่างอื่น จึงขอความร่วมมือพี่น้องชาวประมง โปรดปฏิบัติตามกฎหมาย โดยให้ทำการประมงเฉพาะเครื่องมือที่ประกาศให้ใช้ได้เท่านั้น เครื่องมืออื่นๆ ห้ามทำโดยเด็ดขาด หากผู้ใดฝ่าฝืน ตามประกาศมาตรา 70 แห่งพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติม มีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาท หรือปรับจำนวน 5 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการทำประมง แล้วแต่จำนวนใดจะสูงกว่า